อาจารย์ทวีครับ มีลูกค้าเอาพลอยมาให้ขึ้นตัวเรือน ไม่รู้จะตีราคายังไง ก็อย่างนี้ครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเอาพลอยมาให้นะฮะ แล้วก็เราจะขึ้นตัวเรือน แล้วเขาถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะฮะ อาจารย์บอกเลยครับ อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆนะครับ แล้วก็อยู่ที่แบบงานด้วยนะลูกค้า แล้วก็อย่าลืมถามนะครับว่า งานที่ลูกค้าจะให้ทำเนี่ย มันเป็นทองอะไร นะ แล้วก็ขนาดนะขนาด แล้วก็อย่าลืมขนาดพลอย รูปแบบดีไซน์ แล้วสำคัญนะฮะ ค่าแรงเราต้องแม่นนะถ้าไม่แม่นเรื่องค่าแรงนี่ โอกาสขาดทุนมีสูงมากนะครับ โอกาสขาดทุนมีสูงมากย้ำนะครับ เพราะว่า เรารับ พลอยเข้ามา อันนี้เขามีวัตถุดิบมาให้เรานะบวกยากนะเราได้เฉพาะค่าแรงอย่างเดียว ค่าทองมันค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วครับ ฝากไว้นะครับ